พอแต่อาบน้ำมาเนี่ยพี่น้องค่ะ ผมเปียกมาหยอดมาหยอด <laughs> ฮ้อนฮ้อนนี่ขนาด ช่วงนี้บ่ายเนาะบ่ายสามบ่ายสามห้านาที หลานยังนอนอยู่หลานหลานนอนเว้น พอหลานนอนเว้น คนน้อยนอนเว้น คนใหญ่บ่นอน แต่ว่าคนใหญ่เบิ่งโทรศัพท์ เลย ผู้ย่าฮ้อนบ่ไหวพี่น้องค่ะ อากาศฮ้อนสุดๆ ลูกสาวหลาก็ตากแดด <laughs> เพราะว่าข้างเฮียนวิไลอยู่ฝั่งทางพี้เนาะข้างเฮียนวิไลอยู่ฝั่งทางพี้บ่บ่ได้เฮ็ดหลังคาเนาะค่ะบ่ทันได้เฮ็ดหลังคายื่นออกไป บัดนี้ก็ วิไลก็สิ้นเดือนเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าสิ้นเดือนวิไลก็สิเดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิปล่อยนางไว้จั่งซี้บอกว่ายามวิไลบ่อยู่วิไลก็สิไปจอดไว้เรือนน้องเนาะค่ะเอาอ่าเอาลูกสาวหล้า นางสาวน้ำเงินทวีทรัพย์ <laughs> พี่น้องค่ะเอามื้อนี้ก็ขอเข้าประเด็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาลืมเนาะค่ะแรกเริ่มก็คือสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel นะคะพี่น้องเนาะมื้อนี้วิไลก็มีข้อ ที่แบบว่า เพิ่นถามวิไลมาเนาะค่ะเนาะมีอยู่สองเคสเนาะค่ะเนาะหนึ่งเคสก็คือเป็นเรื่องเดียวกันสาพี่พี่เขาก็เป็นสายยูนำกันเนี่ยค่ะพี่น้องคะสายยูด้วยกันเนาะแล้วก็อีกอ่าหนึ่งเคสเป็น เอฟ ซี นะคะเป็น เอฟ ซี วิไลเพิ่นถามมาช่วงหนึ่งวิไลเที่ยวอยู่เกาะลันตาเพิ่นกะเที่ยวถามวิไลเนาะค่ะเนาะอ่าส่งข้อความถามกันแล้วก็มื้อนี้วิไลก็เลยเอามาตอบในคลิปเนาะมื้อนี้เพิ่นถามมาวิไลก็เลยนึกขึ้นนะโอเคขอตอบในคลิปนะคะเนาะแต่ว่าการที่ตอบในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะวิไลไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำวีซ่านอกเหนือจากวีซ่าแฟนนะคะหรือว่าการทำวีซ่าเชงเก้นสำหรับการทำวีซ่านะคะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแรกเริ่มเราทำเนาะค่ะพี่น้องคะมีพี่เพิ่นถามนะคะเนาะวิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อค่ะถ้าวิไลอ่า อ่าเว้าผิดหรือว่าเว้าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะแต่วิไลบอกตามที่ตามที่วิไลเคยเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ การกรอกแบบฟอร์มวีซ่านะคะพี่น้องคะการกรอกแบบฟอร์มวีซ่าวิไลไม่ได้ทำเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่เคยจ้างอ่า เขาเอิ้นอ่าซับไฟเวอร์หรือเขาเอิ้นเขาบ่ได้จ้างบริษัทเฮ็ดเนาะค่ะเนาะวิไลกับพ่อใหญ่เฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้องคะ โอเค การกรอกนี่ค่ะสำหรับอ่าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะสายฝอหรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางไปเราเราไม่รู้หรือว่าเรากรอกไม่เป็นสำหรับคนที่ไปจ้างอ่าเขากรอกหรือว่าไปจ้างเขาเฮ็ดอ่าเพื่อนเพื่อนคะเรามีแฟนเป็นฝรั่งเราต้องใช้ฝรั่งให้เป็นประโยชน์ <laughs> <laughs> วิไลนี่เอาบอกตรงๆวิไลตั้งแต่แฟนคนเก่าจนมาถึงพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะไม่ต้องไปจ้างเขาทำคุณเป็นฝรั่งคุณอ่านรู้เรื่องคุณรู้มากกว่าฉันเนาะค่ะเนาะวิไลบ่ได้กรอกเองค่ะแต่จริงๆมันเป็นข้อมูลของตัวเราค่ะพี่น้องค่ะ การกรอกแบบฟอร์มวีซ่าตรงนี้เนาะค่ะมันเป็นข้อมูลของเราที่จะกรอกทุกสิ่งทุกอย่างลงไปแล้วทีนี้ อ่านี่ค่ะก็ชื่อเอ่อเท่านั้นเท่านี้นามสกุลอันนี้อ่าวันเดือนปีเกิดอันนี้อันนั้นไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะตามแบบฟอร์มนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แบบฟอร์มเนาะค่ะแบบฟอร์มสำหรับการยื่นวีซ่าเนาะค่ะเนาะ อ่าวิไลเว้ามื้อนี้บ่แม่นอ่า วิไลเฮ็ดวีซ่าเด้ค่ะ <laughs> คือวิไลตอบคำถามนะคะเนาะอ่ามีพี่เพิ่นถามว่าการกรอกแบบนี้พี่จะต้องไปจ้างเขากรอกเนาะค่ะมันมีสองเคสแต่วิไลขอตอบรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะอ่า พี่คนนึงเราสิเป็นแบบว่าเราสิเป็นคือวิไลน่ะค่ะแฟนเพิ่นแฟนเพิ่นกับบ่ทันอ่าแฟนเพิ่นกับบ่ทันได้หย่าแต่ว่าเขาก็ต่างคนต่างอยู่แต่ว่าแฟนเขาไม่ได้หย่าแต่ว่าเขาก็ยังคบเขาก็คบกับอ่าพี่คนนี้มาหลายปีคือวิไลล่ะค่ะคบมาเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าอ่าแกก็มีอายุทั้งคู่เนาะค่ะเนาะแต่ถามว่ามีอายุก็อายุ <laughs> วิไลก็ไปมีอายุคือกันแต่เอาค่ะนั่นก็คือนั่นนั่นก็คือของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นถามวิไลมาเนาะค่ะเนาะวิไลก็เลยบอกเราว่าอย่าไปอ่าบ่เป็นหยังให้แฟนเพิ่นกรอกเนาะค่ะเนาะวิไลก็เลยบอกว่าการกรอกตรงนี้เรามีแฟนฝรั่งอยู่แล้วเราใช้แฟนฝรั่งเราให้เป็นประโยชน์ <laughs> อัน อ่าความหมายว่าถ้ามีเวลาเนาะค่ะเนาะถ้าแฟนมีเวลาก็ให้เฮ็ดแต่ว่าแล้วแต่ความสะดวกของใครของมันเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันแล้วแต่อ่าแล้วแต่ความอ่าถ้าเพิ่นว่างเพิ่นเฮ็ดได้ก็ให้เพิ่นกรอกให้เนาะค่ะเนาะแล้วการไปยื่นวีซ่ามันไม่ได้ยากเย็นอะไรเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าเขาเตรียมเอกสารเรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับคนเยอรมันเนาะค่ะเนาะสำหรับคนเยอรมันมันก็จะมีกรอกอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของเราที่นี่ของวิไลน่ะพ่อใหญ่เพิ่นกรอกให้ค่ะพ่อใหญ่เพิ่นกรอกพ่อใหญ่เพิ่นพิมพ์เพิ่นเฮ็ดให้มาเรียบร้อยตอนที่เราทำเราก็ต้องคุยกันแล้วก็เราก็ดูเพราะว่าผู้ชายก็ต้องรู้พาสปอร์ตเราอยู่แล้วแหละว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะแล้วประวัติของเราทุกสิ่งทุกอย่างแฟนเราก็รู้อยู่แล้วนะคะมีลูกกี่คนมีผัวกี่คนอันผัวนี่เขาว่าทีหลัง <laughs> มีลูกกี่คนนะคะเนาะลูกโตอายุเท่าไหร่ยังไงก็คือ คือคร่าวๆเนาะค่ะเนาะคร่าวๆที่วิไลแนะนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะทีนี้ ของวิไลนี่กรอกกันเองเนาะค่ะวิไลให้พ่อใหญ่กรอกแล้วก็ เมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อก่อนถ้ากรอกแล้วจะส่งทางไปรษณีย์มาแต่ระยะหลังหลังจากการยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะเนาะหลังจากการยื่นอุทธรณ์แล้วก็วิไลได้เดินทางไปพอวิไลจะกลับเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้เขาว่าอันนี้เขาว่าที่หลังเนาะเราให้เราให้เขากรอกให้เราเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะแล้วทีนี้ อ่า สำหรับคนที่ว่าขอขอวีซ่าอ่าบางนี่ค่ะสำหรับประเทศเยอรมันเนาะกันเนาะ บางคนก็ได้ขอครั้งเดียวใช้ได้สำหรับหนึ่งปีเนาะค่ะเนาะหรือว่าใช้ได้สองครั้งนะใช้ได้เป็นปีหรือสองปีเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ของวิไลจะใช้ ครั้งละหนึ่งครั้งเนาะค่ะเนาะวิไลจะอันใบอันนี้เนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นเอ่อ Verpflichtungserklärung อันนั้นอีหยังนี่แหละค่ะเป็นใบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะของถ้าเราเอาไปยื่นเขาเนาะค่ะเนาะถ้าเราเอาไปยื่นเขาเขาจะเขาจะคืนเราค่ะเขาพอเขาให้ให้เฮาถ่ายเอกสารแล้วหรือว่าเขาเห็นตัวจริงแล้วเขาก็จะคืนเฮามาเนาะค่ะเขาจะคืนเรามาก่อนที่เราจะได้รับเล่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่าแล้วทีนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ามันก็มีส่วนประกอบของผู้ชายเนาะค่ะพี่เขากลัวว่าจะไม่ผ่านแล้วเขากลัวว่าจะได้ยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็เตรียมพร้อมเนาะพี่น้องคะถ้าเรากลัวว่าเราจะไม่ผ่านแล้วกลัวจะได้ยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะเนาะเพราะการยื่นอุทธรณ์นั้นหนึ่งถ้าคุณไม่ยื่นอุทธรณ์เองคุณก็ต้องให้แฟนของคุณยื่นอุทธรณ์ให้แต่ว่าคุณจะต้องมีจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรว่า อ่ามอบฉันทะเนาะค่ะเนาะมันจะมีเดี๋ยวอ่าถ้าภาพแต่ว่าวิไลบ่ฮู้นะคะแต่ว่าพ่อใหญ่เคยบอกว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่สีล่างเราก็มีใบมอบฉันทะให้ให้เฮาเซ็นเขาก็จะส่งปริ้นมาให้เราแล้วเราจะเซ็นแล้วเราก็ปริ้นไปให้เขาอีกทีแต่ว่าของวิไลเนาะของวิไลวิไลเฮ็ดเองวิไลเคยเว้าในคลิปอ่าเพลิตของวีซ่าเนาะค่ะพี่น้องคะ วิไลทำเองวิไลเดินเรื่องเอาเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะทีนี้ ของเคสของพี่เขาพี่มีพี่คนหนึ่งเนาะค่ะพี่คนหนึ่งเล่าอยู่อ่าโซนโซนอีสานเฮานี่แหละค่ะแต่ว่าอีกพี่คนหนึ่งเราอยู่นครสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะสองคนเคสคล้ายๆกันแต่ว่าของพี่ที่เพิ่นอยู่อ่า นี่เพิ่นอยู่จังหวัดอุดรนะคะเพิ่นอ่าโทรมาถามวิไลเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรเพิ่นก็เลยถามวิไลว่า อ่าของเพิ่นนี่เพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่มีแฟนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นไม่มีแฟนแต่เพิ่นมีญาติเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นอ่าเขาเขาไม่ได้มีแฟนเป็นชาวต่างชาติแต่เขาให้แฟนของญาติการันตีไปเนาะค่ะการันตีไปแล้วแกได้รับประได้รับปฏิเสธได้รับปฏิเสธวีซ่าหรือว่าได้อ่าปฏิเสธวีซ่าหรือได้ยื่นอุทธรณ์นี่แหละค่ะพี่น้องคะที่นี่ แกก็กลัวว่าการยื่นอุทธรณ์ อ่ามันจะนานแค่ไหนเนาะค่ะเนาะทีนี้ตอนที่เพิ่นเขียนมาถามวิไลเมื่อวานพอวิไลก็กำลังยุ่งๆเรื่องอ่าเรื่องรถเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะช่วงเช้าวิไลกำลังยุ่งๆมื้อนี้วิไลก็เลยอ่าตอบคำตอบเพิ่นไปเนาะค่ะตอบส่วนตัวไปแล้วแล้ววิไลก็เลยมาขอเว้านิดๆหน่อยๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะค่ะเนาะถึงจะไม่ได้มากมายแต่ก็ มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องคะมาเล่าสู่กันฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสิ่งที่สิ่งที่เราเจอแล้วสิ่งที่เราผ่านสิ่งที่เราได้ทำมาเนาะค่ะพี่น้องคะ วิไลวิไลยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะหลังจากที่วิไลถูกปฏิเสธวีซ่าเนาะค่ะเฮาไปพี่น้องเฮาไปจนว่าจักประเทศแล้วแต่ว่าอยู่ๆมันเป็นช่วงที่แบบว่าหลังจากโควิดหรือว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเจ้าโดนหลายคนคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะแล้ววันนี้วิไลก็เจอคือกัน อ่า ปกติเนาะค่ะสมัยก่อนเนาะค่ะที่เฮาทำไปนั่นไม่จำเป็นต้องมีรูปโชว์หรือบางคนเพิ่นอาจจะเคยเฮ็ดแบบว่ามีรูปคู่หรือรูปการไปเที่ยวหรือไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่ารูปอ่า เพื่อการันตีว่าผู้ชายคนนี้มีตัวตนจริงนะคะเนาะผู้ชายคนนี้มีตัวตนจริงผู้ชายคนนี้มีจริงเราไม่ได้อุปโลกนะคะเนาะไม่ได้อุปโลกว่าเราไปหาคนนั้นเราไปหาคนนี้ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ อ่าหลักๆที่วิไลมีเนาะค่ะเนาะก็เป็นเอกสารของอ่าพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นเอกสารของพ่อใหญ่ทุกอย่างที่พ่อใหญ่ส่งมาเนาะค่ะเนาะเป็นเอกสารของพ่อใหญ่ส่งมาเป็นทุกอย่างทุกชิ้นแล้วก็ในการยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะเนาะเราก็จะต้องมีรูปเนาะค่ะเนาะมีรูปหนึ่งเพิ่มเข้าไปเพื่อการันตีเนาะพี่น้องคะ เพื่อการันตีเพื่อโชว์ให้สถานทูตเขามั่นใจเราว่าเราไม่ได้ไปแบบโรบินฮูดโรบินฮูดก็คือว่าไปแล้วไม่กลับนะคะพี่น้องคะไปแล้วบ่กลับไปหาหลักเหตุงานเหตุการณ์แล้วก็หายไปเลยประมาณนั้นเนาะค่ะเขาเอิ้นไปแบบโรบินฮูดที่นี่ค่ะพี่ไล่ก็เลยแนะนำสุดว่าหนึ่งนะคะเนาะถ้าการถูกปฏิเสธวีซ่านะคะพี่น้องคะถ้าเราถูกปฏิเสธวีซ่า เรามีเอกสารที่อยู่ในสถานทูตอยู่แล้วตอนที่เราไปยื่นเราไปยื่นนั้นชุดแรกคือเขามีข้อมูลของเราอยู่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเขามีข้อมูลของเราอยู่แล้วเรียบร้อยเราแค่ยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะคะพี่น้องคะอ่า หนึ่งก็คือรูปนะคะเพิ่มแล้วสองจดหมายเราร่างจดหมายเพื่ออ่า อธิบายว่าทำไมเราถึงไปเยอรมัน หรือว่าประเทศต่างๆบ่แม่นเฉพาะเยอรมันเนาะขอโทษขออภัยติดตมบอกตรงเผอิญมีผัวเยอรมันพี่น้องค่ะ <laughs> คือหลายๆประเทศก็อาจจะคล้ายๆกันเนาะพี่น้องค่ะ ก็คือว่าอ่า หนึ่งก็จดหมายเราเราเขียนจดหมายเพิ่มนะคะเขียนจดหมายอธิบายตัวตนของเราแล้วก็ให้แฟนเขียนจดหมายเพิ่มมาอีกหนึ่งฉบับเป็นอธิบายว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้มาหาฉันแล้วเขาต้องกลับบ้านเพราะเขาต้องมีภาระที่จะต้องดูแลเขาต้องดูแลแม่ที่ป่วยหรือว่าเขาต้องดูแลลูกหลานหรือว่าเขาต้องมีธุระหรือว่าเขามีหนี้สินหรือว่าเขามีอะไรก็นั่งสินะก็ต้องเขียนอธิบายเป็นสองฉบับของแฟนหนึ่งฉบับของเราหนึ่งฉบับเป็นสองฉบับเนาะพี่น้องคะเพิ่มเติมเข้าไปเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็สิมีจดหมายส่งมาทางอีเมลเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ ที่อ่าของของแต่ละของพี่ที่อยู่อุดรเนาะของพี่แล้วที่อยู่อุดรเล่าก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วล่ะค่ะคือตั้งแต่วิไลไปเที่ยวก็กลับมาก็เกือบเดือนแล้วเนาะก็ก็รอเพราะว่าหลังจากที่วิไลยื่นอุทธรณ์ไปก็ประมาณเกือบสองเดือนบ่แม่นสองเดือนหรอกสองเดือนกับอีกแปด เก้าวันสิบวันพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นก็ตอบกลับมาแล้วก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ตอนที่วิไลไปรับเล่มที่กรุงเทพเนาะค่ะเพราะว่าตอนที่เราถูกปฏิเสธเล่มเราเขาจะส่งมาแล้วก็แนบมากับจดหมายแต่พอเรายื่นอุทธรณ์แล้วข้อมูลเรามีข้อมูลเรามีอยู่แล้วเราแค่เพิ่มเติมแล้วก็ส่งไปเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะแล้วพอเราไปรับเล่มเนาะค่ะเนาะเราก็เอาสมุดเอาเล่มวีซ่าของเราเออเอาเล่มพาสปอร์ตของเรานี่แหละขึ้นไปรับเล่มวีซ่าข้างอ่าที่สถานทูตเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องอ่านัดสถานทูตค่ะเราไปบอกเขาเพราะถ้าเราไปรับเล่มเราไม่จำเป็นต้องนัดกันเราแค่บอกข้างหน้าว่า เราแค่ก๊อปไปในจดหมายที่เขาจดหมายที่เขาส่งมาอ่าให้เราไปรับนะคะเราก๊อปจากเมลเราแล้วก็เราก็ไปยื่นหน้าประตูไม่จำเป็นต้องนัดนะคะพี่น้องคะเราไปได้ทุกเวลาละเวลาทำการเนาะค่ะเนาะไปยื่นเพิ่นตรงหน้าประตูแล้วเขาก็สิให้เฮาไปรอคิวเองล่ะค่ะพี่น้องคะเอา บัดนี้อ่า ของพี่ที่อยู่อุดรวิไลกะหวังเนาะค่ะเนาะว่าแกจะโอเคเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าญาติเป็นคนเชิญเนาะค่ะพี่น้องค่ะญาติเป็นคนเชิญเพื่อเพื่อที่จะไปประเทศนั้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ของเคสที่เป็นอ่าทำ YouTube ด้วยกันมีพี่อีกคนหนึ่งที่แกโทรมาถามวิไลก็เลยแนะนำแกไปบอกว่าเอาอย่างนี้เนาะว่าถ้าแกกลัวเนาะค่ะวิไลแนะนำเราไปว่าถ้าเราอ่อนย่านถูกปฏิเสธเดี๋ยววิไลเดินทางไปแล้ววิไลจะให้พ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะจะให้พ่อใหญ่ช่วยเนาะค่ะจะให้พ่อใหญ่ช่วยคุยกับแฟนแกแล้วก็บอกแฟนแกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็คือการที่ทำเอกสารน่ะแกจะมาจ้างเขาเขียนแล้วคือแกจะมาจ้างเขาทำวิไลก็เลยแนะนำบอกว่า ถ้าไปจ้างเขาแกก็บอกอยู่ว่าไม่ประมาณ ห้าพัน หกพัน เนาะค่ะจ้างเขาแปลเอกสาร ด้วยความที่ว่าเราเนาะเราอย่างน้อยเราก็ผ่านมาก่อนเราก็แนะนำพี่เอาอย่างนี้ไหมเนาะวิไลก็เลยแนะนำเพิ่นเนาะค่ะว่าอ่า พอแกมีแผนที่จะไปเดือนเนาะค่ะแกแกแกมีแผนที่จะไปเดือนกันยาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเพิ่นมีแผนที่จะไปเดือนกันยาวิไลก็กลับอ่ามาประมาณเดือนกรกฎาแล้ววิไลก็เลยแนะนำเพิ่นว่าเอาจังซี่บ่ถ้าพี่ถ้าพี่สิไปเดือนนั้น การส่งเอกสารจากแฟนจากเยอรมันเผอิญพี่ที่อยู่นครสวรรค์แกมี แฟนคนเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องคะแกก็เคสเดียวกับวิไลละค่ะคือยังไม่ได้แต่งแต่ก็คบกันเป็นแฟนเที่ยวไปเที่ยวมาเหมือนกันแต่แกแกไม่ได้ไปประมาณสามปีสี่ปีแล้วเพราะช่วงโควิดแกไม่ได้ไปมีแต่แฟนแกมาแต่ทีนี้แฟนแกจะให้แกไปเนาะค่ะเนาะ แต่แกยังไม่ไปช่วงนี้แกบอกว่าแกจะไปช่วงเดือนกันยาวิไลก็เลยแนะนำกันเนาะพี่น้องคะ เป็นการซอยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลก็เลยว่าเอาอย่างนี้เนาะพี่เนาะวิไลก็เลยแนะนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลแนะนำเพิ่นว่าถ้าพี่มีแผนสิไปเดือนนี้เดือนนี้เดี๋ยววิไลเดินทางไปเยอรมันพอวิไลกลับมาเดี๋ยววิไลจะหอบเอกสารจากแฟนแกเนาะค่ะเอาหอบเอกสารจากแฟนเพิ่นมาให้เพิ่นแล้วที่นี่สมัยตะกี้เนาะค่ะเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าสมัยตะกี้มันเฮ็ดอยู่สถานทูตเพราะว่าตอนที่แกไปอ่ะ เขาทำที่สถานทูต แต่พอหลังๆนี้เขาไม่ได้ทำที่สถานทูตเนาะเขาทำที่สามย่านตึกจามจุรีสามย่านเนาะค่ะพี่น้องคะแกก็บอกโอ้นี่เขาเปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรแล้วเหรอว่าซั่นวิไลก็เลยบอกเขาเปลี่ยนแล้วครับพี่ว่าวิไลก็เลยแนะนำเพิ่นเนาะค่ะว่าให้ ให้วิไลเดินทางไป แล้ววิไลก็สิให้พ่อใหญ่คุยกับแฟนเพิ่นแล้วก็ให้พ่อใหญ่แนะนำแล้วก็ให้แฟนเพิ่นกรอกเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววิไลสิเป็นคนหอบเอกสารมาให้เพิ่นแล้วถ้าเพิ่นจะไปยื่นวีซ่าวิไลก็สิไปนำเพราะว่าถ้าวิไลกลับมาวิไลก็ต้องไปยื่นวีซ่าต่อนะคะพอพอย่ำย่ำย่ำวิไลมาวิไลก็ต้องไปยื่นต่อจังซี่ไหมคะพี่น้องคะจะไม่กลับบ้านมาก่อนแล้วไปยื่นทีหลังเพราะเสียค่ารถเที่ยวไปเที่ยวมามันบ่แม่นค่ารถอะค่าเครื่องล่ะค่ะพี่น้องคะไหนจะค่าเครื่องไหนจะค่าอ่าโรงแรมที่พักเนาะค่ะ เพราะว่า ครั้งครั้งที่ผ่านมานี่วิไลกลับมาปุ๊บวิไลก็พักอยู่กรุงเทพนะคะพักอยู่กรุงเทพแล้วก็ยื่นเอกสารต่อแล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ค่อยกลับมาบ้าน พอกลับมาถึงบ้านได้ประมาณห้าวันอ่าเล่มก็ตามมาก็วีซ่าผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องเนาะวิไลก็หวังทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะอ่าทุกคนก็อยากมีอ่า เขาเอิ้นอิหยังค่ะ เราเนาะค่ะเนาะเราทำงานทำการอยู่บ้านอยู่เมืองเรา หรือว่าใช้ชีวิตแบบคู่ผัวตัวเมียกับคนไทยหรือว่าต่างชาติ ทุกคนทุกทุกไม่ว่าไม่ว่าโตวิไลหรือว่าทุกๆคนก็ก็อยากมีอนาคตที่ดีเนาะค่ะถ้าใครมีแฟนอยู่ต่างประเทศวิไลก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งในการเดินเรื่องเนาะค่ะขอให้ผ่านโดยดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัววิไลนี่ก็วิไลก็บ่ได้เก่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็รู้แค่เท่าที่วิไลเคยทำเท่าที่วิไลเคยผ่าน หรือว่าเท่าที่วิไลเคยอ่าเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศหาแฟนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่า วิไลก็ขอมาอ่าเป็นเกล็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากวิไลเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลก็ขอขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะ หลานตื่น <laughs> เห็นว่าค่ะเห็นเห็นอยู่ในจอโทรทัศน์วันนั้น <laughs> อันในโทรทัศน์มันสิเป็นเงานะคะ หลานตื่นแล้วนะคะพี่น้องคะ แต่ขอขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะเนาะขอบคุณทุกคำอวยพรที่อวยพรมาให้กับลูกสาวลานางสาวน้ำเงินทวีทรัพย์นะคะเนาะสมาชิกใหม่ของครอบครัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะคะพี่น้องคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าสวัสดีปีใหม่สงกรานต์บ้านเฮาเนาะค่ะขับรถขับลาก็ระวังด้วยค่ะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ